สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลารางกลมทรงปืนแก๊ปนะครับ จะมีราคา สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นี่ก็คือจะเป็นเนี่ยครับ เป็นชุดไกเหล็กมีเซฟนะครับ ตัวนี้เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ มีปีกค้างคาวเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ชุด สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ นะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งแล้วนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชุด สามพัน นะครับ ชุด สามพัน ก็จะเป็นไกกล่องเซฟเหมือนกันนะครับ วัสดุจะเป็นสแตนเลสนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นปีกค้างคาว ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นรางกลมทั้งหมดนะครับ ก็คือมันจะสลับชุดกันนะครับ ตัวนี้คือถ้าใส่เป็นชุดสแตนเลสนะครับ ราคามันก็จะแพงขึ้นนะครับ ตัวนี้มันเป็นชุดเหล็กนะครับ ระบบเดียวกันนะครับ เป็นไกกล่องเซฟนกเหมือนกันนะครับ ความแข็งแรงทนทานก็ไม่ต่างกันนะครับ เหล็กกับสแตนเลสนะครับ เพียงแต่การดูแลรักษาต้องหยอดน้ำมันนะครับ มันก็จะอาจจะเกิดสนิมได้นะครับ เพราะมันเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ต้องหยอดน้ำมันนะครับ ส่วนไอ้ตัวสแตนเลสมันก็จะไม่ขึ้นสนิมแค่นั้นเองนะครับ ความแตกต่างก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ ความทนทานมันไม่ต่างกันนะครับ เหล็กกับสแตนเลสนะครับ มันก็แข็งแรงพอๆกันนะครับ เนี่ยครับ เหล็กข้อเสียมันก็คือ มันจะเป็นสนิมแค่นั้นแหละครับ ก็หยอดน้ำมันเอานะครับ รางนะครับก็จะเป็นรางอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีตัวล็อกท่อให้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ชุดเหล็กนะครับ ใครอยากได้ราคาถูกลงมาหน่อยก็ซื้อเป็นชุดเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ งานไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ ไม้ประดู่เหมือนกัน ตัวนั้นก็ไม้ประดู่นะครับ นี่ก็ไม้ประดู่ แตกต่างกันแค่ ชุดอุปกรณ์มันจะเป็นเหล็กแค่นั้นแหละครับ ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ รางก็เป็นรางอลูมิเนียมกลมเหมือนกันนะครับ รางเนี่ยครับสามารถใส่ลูกดอกได้ถึงห้ามิลเลยนะครับ ตัวนี้รางเราผลิตออกมาเพื่อใส่ลูกดอกได้ห้ามิลนะครับ เผื่อไว้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดที่ต้องการเอาไปยิงปลาใหญ่นะครับ สั่งใส่ลูกดอกห้ามิลนะครับ แต่ว่าทางร้านไม่มีนะครับ ลูกดอกห้ามิลก็ต้องไปสั่งซื้อหาซื้อกันเอาเองนะครับ ทางร้านที่แถมไปให้ก็จะเป็นลูกดอกสี่มิลนะครับ เนี่ยครับ เป็นทรงปืนแก๊ปนะครับ ทรงกำคอตัวนี้นะครับกำคอปืนแก๊ปนะครับ นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ ชุดเหล็กนะครับ ชุดสแตนเลสก็จะเป็น สามพัน นะครับ ส่งฟรีเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการโอนเงินก่อน เราก็จะมีส่วนลดให้นะครับในค่าจัดส่งนะครับ ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าต้องการโอนก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะ ตัดค่าจัดส่งออกไปมันก็จะถูกลงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองลองทักกันเข้ามาคุยกันนะครับ มีลดค่าจัดส่งให้นะครับ ถ้าโอนก่อนนะครับ ใหม่เลยนะครับ สี่ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ท่านใดที่เห็นคลิปรีบโทรเข้ามานะครับ เลือกได้เลยสี่ตัวนี้นะครับ จะเอาตัวไหนนะครับ เลือกได้ตามในคลิปเลยนะครับ เพราะว่าสี่ตัวนี้เพิ่งผลิตออกมานะครับ ยังไม่มี เจ้าของนะครับ ผลิตออกมา เพื่อเป็นงานตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ เลือกเอาได้เลยนะครับ เนี่ย สองตัวทั้งหน้านี้ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยครับ เป็นชุดเหล็กครับ ส่วนสองตัวด้านหลังก็จะเป็นชุดสแตนเลสนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามพัน นะครับ นี่ครับ ความแตกต่างนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูมิติของงานด้วยนะครับ นี่ครับ กำถนัดมือนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ เรา ผลิตรางออกมาให้มันรูใหญ่นะครับ ดูนะครับ รูในมัน สิบเอ็ด มิลเลยนะครับ แต่ว่าเราขยับรูนะครับ ขยับรูลงมาไม่ให้อยู่ตรงกลางนะครับ รู รูจะไม่ได้อยู่กลางนะครับ รูจะอยู่ต่ำลงมานะครับ เพื่อให้มันเหลือเนื้อตรงนี้นะครับ เนื้อ เนื้อมีเนียมสองข้างเนี่ย เพื่อให้มันเหลือหนานะครับ มันก็จะแข็งแรงนะครับ นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ